กราบนมัสการจ้า
กราบนมัสการครับปู่ครับ
เจริญพร
ครับวันนี้
ญาติโยมทุกช่องทุกช่องเด้อ
ครับผม
ที่ได้มาถ่ายทำที่ได้มาทำบุญวัดสว่างธรรมบันดาลในวันนี้เดี๋ยวอาตมาขอพูดหน่อยหนึ่งก่อนเด้อ
ครับ
ขอเกริ่นๆเพื่อทำความเข้าใจ อาตมาอนุญาต ให้ช่อง YouTube ต่างๆที่ได้มีโอกาสมาถ่ายทำนี่ถ่ายหน้าตาได้เด้อ เพราะว่าปู่เราบอกว่าให้เพิ่นถ่ายหน้าตาโดดลูกเอ้ยว่าซั่นเขาเจ้าสิได้เห็นหน้าเฮาว่าซั่นเห็นหน้าพระหน้าเจ้าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมีว่าซั่น ให้เข้าใจบ้างซั่นเด้อ
ครับผม
อาตมาอนุญาตแล้วเด้อ
เจ้าค่ะ
ครับ
ญาติโยมก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์เอาทำไมถ่ายหน้าท่านไม่ถ่ายหน้ากูจะไปถ่ายหน้ากูเลยแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะนั่นเสีย
ครับผม
เจ้าค่ะ
ปู่เราสิออกมาเลยเด้อนะ
ครับ
เข้าใจบ่
เข้าใจครับผม
เพิ่นว่าคันบ่ถ่ายหน้า สิให้ถ่ายดากบ่ว่าเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยว่าให้ถ่ายหน้าสิได้ฮู้จัก ปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาล ชื่อใหม่นะชื่อเก่าสำนักสงฆ์อำไพวันบ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เพิ่นอนุญาตเด้อ ให้ถ่ายหน้าแต่ใดเด้อผู้ชมผู้ฟังผู้ใดยินได้ฟังก็บ่ต้องสงสัยดอก แล้วอาตมาก็งดรับแขกด้วยช่วงนี้ขอฝากหน่อยเด้อ
ครับ
ขอฝากด้วยงดรับแขกตั้งแต่วันที่12เมษายน 2564 จนถึงปัจจุบันนี้แหละยังไม่ได้รับแขกยังไม่ได้ทำพิธีอะไรถ้าวันไหนอาตมารับแขกวันไหนอาตมาทำพิธี ก็จะขออนุญาตบอกลงทางสื่อกลางสะพานบุญที่มาถ่ายทำให้ได้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกันสงสัยที่ออกพรรษาพุ่นล่ะ จังสิได้ถ่ายได้เฮ็ดได้ทำ โอปอผ้ารวยก็มาเรื่อยอยู่ดอก
ครับ
ช่องโอปอผ้ารวยก็เบิกทรัพย์หน้าขี้เพิ่นก็มาเรื่อยอยู่ กับผ้าส่องเจตูผ้ารวยมานำมื้อนี้แล้วก็มาพ้อกันกับส่องมะลิ CHANNEL ก็ถือว่าเป็นสายถ้ำสะพานบุญนำกันเนาะ
เจ้าค่ะ
ปุ่นบ้านพี่นี่บ้านน้องปองดองหักแกนถึงยามทุกข์ยากแค้นเพี้ยนส่วนซอยกันบัวอาศัยเพิงน้ำป่ากับเพิงว่างน้องไผ่กับนายอาศัยกันโดยดำเสือสางสางกวางฟ้านอาศัยปลาป่าอาศัยเครือเกี่ยวหมื่นมุ่งเฮาอาศัยพวกปองน้องนุงสหายเกือเขาก็อาศัยเฮาจึงได้เป็นเมืองบ้าน คนเฮาอาศัยด้วยดอมกันเป็นหมู่บ่มีไผอยู่อย่างท่อนถ่อผู้เดียวเด้ต้องอาศัยต่อซึ่งกันและกันวัดอาศัยบ้านบ้านอาศัยวัดมีบ้านไม่มีวัดดัดนิสัยทางวินัยก็เสื่อมนับมือแข็งกระด้างบ่เคยหูหอมทำหมอลำเขาลอง มีบ้านไม่มีวัดดัดนิสัยทางวินัยก็เสื่อมนับมือแข็งกระด้างบ่เคยหูหอมทำมีแต่ลำบ่มีฟ้อนสิลำดีกับบ่ม่วนมีแต่ฟ้อนแอวบ่แอะแอนให้แม่นที่ฟ้อนก็บ่งามเด้นี่ล่ะเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นถือว่าโอ้ยเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมีเป็นสิริเป็นมงคลจังไดก็ขอให้ ญาติโยมแต่ละช่องแต่ละช่องที่ได้มาถ่ายทำในมื้อนี้วันนี้ให้มีโชคมีชัยเด้อได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องได้เงินได้คำได้สร้างบุญสร้างวาสนาสร้างบารมีถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล เจตู่พารวยเบิกทรัพย์นาคีแล้วก็
ปู่
แล้วก็ <laughs> กันเล่าสิบอกแล้วบอกปกๆไปเลยได้ป่ะเนี่ยแล้วก็
โอปอครับ
โอปอผารวยผ้ากระเจ้ารวยเด้อ
สาธุครับ
สาธุค่ะสาธุ
เอามีอย่างกี่ถามก็ถามประเทศนี้
เมื่อกี้ได้มีโอกาสนะครับได้ไป ขออนุญาตปู่เข้าไปที่ห้องทำปู่นะครับ ได้เห็นกุมารครับสะดุดตาครับปู่ก็เลยอยากจะสอบถามเกี่ยวกับกุมารทองครับ
กุมารทอง
กุมารทองครับปู่
สกตาเกวนังอังกังขมนังโสโกเจกริยันตินะอแอโมอแอ หวยนะอแอโมงอเงี้ย
งอแง
สาวสารเรียกกุมารทองบ่ กุมารทองที่อยู่ในศาลารับแขกก็ได้มานานแล้วล่ะญาติโยมเขาถวายมา ญาติโยมถวายมาก็เกี่ยวกับโชคกับลาภมันแหละ เกี่ยวกับให้โชคให้ลาภแหละแต่ว่าอาตมาก็ไม่เคยขอท่านดอก เดี๋ยวถ้าเราจะขอเราจะอะไรก็ไม่ว่ากันแล้วแต่จะขอพรท่านเด้อ
ครับ
เพราะว่ากุมารทอง อะไรนะเขาเรียกจำชื่อไม่ได้ดอกแต่ว่าอาตมาจะเมตตา เขียนอักขระยันต์โชคลาภลงใต้ฐานกุมารทององค์เล็กๆให้เด้อ
ครับ
ค่อยให้ถ่ายเอาเด้อ
สาธุครับปู่
แล้วก็จะ เขียนอักขระยันต์โชคลาภ เด้อ
ครับ
สาธุค่ะ
ลงใส่ เขียนอักขระยันต์โชคลาภใส่นี่นะ ผ้ายันแม่นางกวักให้เด้อ
ครับ
จ้า
ไว้เป็นสิริเป็นมงคลเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีหาเทียตาดีมีโชค ตาบดีก็มีโชคคือเราได้มาเห็นมาทำมาไทยแล้วมื้อนี้วันนี้ ให้เป็นบุญเป็นกุศลกับญาติกับโยม นั่นแหละโอ้ปอผ้ารวยก็บ่มีหยังถามมาแต่กุมารทองได้เลยนี่นะ ปานบ่เคย
สะดุดตาครับปู่
เหรอ
ครับผม
แสดงว่ามีความรู้สึกว่าที่นี่มีใช่ไหม
ครับ
โอ
ก็เล้ยขออนุญาตปู่เข้าไปขอชมบารมีครับปู่
โอ้ดีดีดี
ครับ
อนุโมทนาบุญด้วยก็มีอยู่ดอก
ครับเห็น
ถ้าบ่มีบุญบ่ได้เข้าไปได้ทางในน่ะ
เล็กๆแล้ว ครับ
มีครบทุกอย่างเลยใช่ไหม
ครับผมปู่ได้เมตตาครับผม
นั่นแหละ มีครบทุกอย่างเลย แล้วก็ เดี๋ยวจะเมตตาเกี่ยวกับอันนี้ใส่ให้ดอกจะไม่พูดมากดอกอันนี้นะ
ครับ
จะเขียนใส่กุมารทองให้เด้อเอาองค์หน่อยๆเด้อ
ครับ
เขียนใส่ใต้ฐานเพิ่นให้ เด้อ
ครับ
เขียนอักขระยันต์โชคลาภแล้วก็เขียนใส่ผ้ายันให้ผ้ายันนี่จะแจกเด้อ
จ้าสาธุ
เข้าใจไหม
ครับสาธุ
ค่ะ
เอาไปค้าไปขายไปมั่งไปมีไปดีไปได้ไปสมความปรารถนาดีดีตัว ได้ไปแล้วแต่ว่ากุมารทองนี่บ่ทันได้ให้เด้อองค์น้อยๆเด้อ
ครับ
มีองค์เดียวหาที่เฮาเอาไว้เฮ็ดพิมพ์นะ
ครับ
สิให้ทายใต้ฐานเพิ่นซื่อๆเด้อ
ครับ
จ้า
เป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมี มีหยังอีกบ่เจตูพารวย
มีบ่
ก็บ่มีล่ะจ้าเพราะว่า
ดีแล้วดีแล้วเอาอาตมาสิให้พรเด้อบัดนี้เด้อ
จ้า
เฮาจังไปทายเอาจังไปเว้าเอาเด้อ
ครับ
จ้า
อนุญาตให้ทายหน้าตาได้บันทึกเสียงได้บ่ต้องสงสัย เอารับพรรับพรวันนี้ก็ได้มาถวาย ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสปีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกปิวัตนาสีริสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง สา
สาธ
ธุ
ุ